สวัสดีครับ สาระดีที่ไร่มาตังคะ วันนี้ผมจะพูดถึงทุเรียนน๊อคหนาว นะครับ ทุเรียนต้นนี้เป็นทุเรียนพันธุ์ก้านยาวที่ได้จากการเพาะเมล็ด นะครับ ซึ่งเป็นต้นที่แสดงอาการ กระทบต่อ อุณหภูมิที่ต่ำลง ลมแรง เป็นหนักที่สุดนะครับ ในไร่ ลักษณะอาการก็คือใบจุดไหม้ แทบดูไม่ออกเลยนะครับว่า มันเกิดจาก สภาวะอะไรนะครับ จากโรคหรือจากสภาวะอากาศ นะครับ ใช้ยาอะไรก็ไม่หายนะครับ แต่พออุณหภูมิสูงขึ้น มีฝน ความชื้นในอากาศ สูงขึ้น แต่ ทุเรียนต้นนี้ก็แตกยอดออกมาใหม่ก็ เป็นปกตินะครับไม่ได้แสดงอาการใบจุดไหม้ พอเข้าไปศึกษาดูนะครับ ทุเรียนกระทบอุณหภูมิต่ำ ความชื้นน้อย นะครับ เซลล์ในใบ จะแตก เห็นเป็นจุดสีดำไหม้ นะครับเหมือนจะเป็นเชื้อราเข้าทำลาย อีกอย่างหนึ่งนะครับ ดูที่กิ่งครับ กิ่งก็ แตกนะครับเปลือกแตก ไม่ใช่แค่แสดงการที่ใบนะครับ ที่กิ่งก็เป็นนะครับ เปลือกแตก ถ้ามองใน มุมวิชาการนะครับ ทุเรียนที่ได้จากการเพาะเมล็ด ก็จะ แสดงอาการ แสดงจุดเด่นหรือจุดด้อยนะครับ จากต้นแม่ ปลูกแล้วอาจจะ ดีกว่าแม่ หรือแย่กว่าพ่ออะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ ต้นนี้เป็นหนึ่งใน3ต้นที่ผม เพาะแล้วก็ กระทบหนาวแสดงอาการหนักที่สุดต้นอื่นก็ไม่ได้เป็น แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เป็นโรคนะครับต้นอื่นก็เป็นโรค ต้นนี้ทนต่อ รากเน่าโคนเน่าแต่อีกต้น อ่อนแอต่อรากเน่าโคนเน่านะเป็นบ่อย อีกต้นไม่เป็นอะไรเลยนะครับ ข้างๆกัน นี่นะครับ โดนกิ่งไม้หักลงมาทับนะครับ พันธุ์ก้านยาว ไม่มีอาการใบไหม้ เหมือน อีกต้นนะครับ สำหรับการ ป้องกันนะครับ ในช่วงเริ่มฤดูหนาว ก็ให้พ่นธาตุ สังกะสีและแมกนีเซียมนะครับ เพื่อทำให้ใบมีความหนาทนต่อ สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็ปรับความชื้นใน สภาพรอบๆสวนนะครับ แบบเปลี่ยนผมของผมนี่ก็เปลี่ยนเป็นหัวมินิสปริงเกอร์เพื่อ ปรับ ความชื้นสัมผัสนะครับปลูก กล้วย ทำ windbreak นะครับเบรกลม นี่ก็จะช่วยให้ทุเรียนของเรา เติบโต ต่อไปได้นะครับแต่ว่าใบชุดนี้ก็ยังคงทำหน้าที่ต่อไปนะครับ ไม่ได้ทิ้ง แต่ว่าประสิทธิภาพก็จะลดลงตามพื้นที่คลอโรฟิลล์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ